สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หก กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในวิชาสุขศึกษาค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะเริ่มขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สิบกันค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สิบเป็นเกี่ยวกับโรคติดต่อค่ะ ในวันนี้คุณครูก็มีโรคติดต่อจะมาสอนนักเรียนนะคะ จะเป็นโรคอะไร เดี๋ยวตามคุณครูมาเลยค่ะ ค่ะหัวข้อวันนี้นะคะก็คือโรคติดต่อที่สำคัญในประเทศไทยนะคะ เรามาดูผังสาระการเรียนรู้กันนะคะ ในเรื่องโรคติดต่อที่สำคัญในประเทศไทยนะคะ ในวันนี้คุณครูก็จะสอนเกี่ยวกับความหมายและผลกระทบจากการระบาดของโรคติดต่อ และโรคไข้หวัดนกนะคะ อาจจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า เข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
ความหมายอ่าความหมายแล้วก็ผลกระทบ จากการระบาดของโรคติดต่อนะคะ มีโรคติดต่อหมายถึงอะไรคะโรคติดต่อก็คือโรคที่เกิดจากเชื้อโรคซึ่งเมื่อเกิดกับสัตว์หรือว่าบุคคลใดแล้วเนี่ยจะสามารถถ่ายทอดไปสู่ผู้อื่นได้อย่างเช่นโรคไข้หวัดนกโรคไข้เลือดออกโรคไข้หวัดใหญ่อ่าแล้วก็โรคโควิดเนาะ ต่อไปเรามาดูผลกระทบจาก การระบาดของโรคติดต่อดีกว่าค่ะก็คือหนึ่งร่างกายเนี่ยและจิตใจเนี่ยอ่อนแอเจ็บป่วยจากโรคอ่ะเจ็บป่วยจากการเป็นโรคไม่สามารถทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ตามปกตินะคะเกิดความเครียดแล้วก็วิตกกังวลนะคะพอเกิดความเครียดวิตกกังวลเจ็บป่วยก็ต้องมีเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลใช่ไหมคะว่าบางคนก็ต้องเป็นหนักใช่ไหมก็ต้องได้แอดมิดที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะต้องไปนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเองนอกจาก เสียค่าใช้จ่ายแล้วยังเสียเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันให้บรรลุเป้าหมายอย่างเช่นเสียเสียเวลาในด้านไหนคะก็คือด้านการเรียนอ่าพอเรียนก็ต้องลาหยุดใช่ไหมคะลาหยุดก็ต้องไปเข้าโรงพยาบาลหรือไม่ทำงานอ่า ทำงานพอไปทำเจ็บป่วยขึ้นมางานก็ไม่ได้ไปทำก็เสียรายได้เสียเวลาเข้าไปอีกใช่ไหมคะ นอกจากนี้ยังเป็นภาระให้คนในครอบครัวต้องดูแลแล้วก็กระทบต่อเศรษฐกิจของครอบครัวในการเสียค่าใช้จ่ายในการเพื่อการรักษาอีกด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังสิ้นเปลืองงบประมาณของประเทศในการดูแลรักษาผู้ป่วยแล้วก็ควบคุมการระบาดของโรคอย่างเช่นรัฐบาลก็ต้องมีมาตรการมีค่าใช้จ่ายในการควบคุมโรคระบาดต่างๆนะคะ ต่อไปการเจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยจะทำให้ประเทศขาดประชากรในการพัฒนาประเทศนะเศรษฐกิจของไทยเนี่ยไม่เติบโตเนื่องจากรัฐบาลต้องใช้จ่ายดูแลผู้ป่วยจากโรคติดต่ออย่างเช่นตอนนี้ที่เป็นโควิดใช่ไหม ก็ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายช่วยดูแลมีมาตรการรัฐบาลเขาก็จะมีโครงการต่างๆในการช่วยเหลือใช่ไหมคะอย่างทุกวันนี้เขาก็จะช่วยเหลือในเรื่องอะไรคะ มีเรื่องอะไรค่าใช้จ่ายอย่างเช่นเราเจ็บป่วยใช่ไหมก็ต้องมี เข้าโรงพยาบาลหยุดงาน บริษัทไม่มีไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้เราหรือว่าอาจจะจ่ายให้ครึ่งหนึ่งถ้าเราหยุดงานใช่ไหมคะก็ทำให้รัฐบาลต้องชดเชยในส่วนนั้นอย่างเช่นที่เขามีโครงการอะไรนะเราชนะใช่ไหมที่มีโครงการช่วยเหลือต่างๆคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นเนาะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูโรคไข้หวัดนกนะคะไข้หวัดนกอ่าเป็นยังไง ไข้หวัดนกเป็นโรคที่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทยนะคะเพราะเนื่องจากการส่งผลกระทบต่อการเจ็บป่วยของประชาชนแล้วยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจแล้วก็สังคมของประเทศอีกด้วยนะคะนักเรียน สาเหตุของโรคก็คือโรคไข้หวัดนกเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสที่มีลักษณะ คล้ายเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคไข้หวัดใหญ่นั่นเองนะคะพบในสัตว์ปีกอย่างเช่นอะไรคะที่เป็นสัตว์ปีกไก่เป็ดนกใช่ไหมคะโดยเฉพาะนกเนี่ยที่มีการอพยพ ย้ายถิ่นฐานมาเนี่ยย้ายมาจากต่างประเทศเนี่ยมาเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย เนี่ยเป็นสาเหตุหลักเลยซึ่งจะไม่แสดงอาการของโรคนะคะแต่ในเป็ดไก่ที่เลี้ยงในบ้านหรือในฟาร์มเนี่ยเมื่อติดเชื้อจะแสดงอาการของโรคแล้วก็ตายนะคะ เนี่ยค่ะนกที่อพยพย้ายถิ่นฐานเนี่ยแหล่ง แพร่เชื้อโรคนะคะเพราะว่าเหมือนในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนกเขาก็จะย้ายถิ่นฐานมาที่ประเทศไทยนะเพราะว่าเนื่องจากต่างประเทศเนี่ยอุณหภูมิมันค่อนข้างหนาวเย็นทำให้ไม่มี อาหารไม่มีอาหารเพียงพอสำหรับนกนะคะนกเขาก็เลยย้ายถิ่นฐานมาที่ประเทศไทยเพื่อที่จะให้มีอาหารเพียงพอเพราะว่าต่างประเทศใช่ไหมมันพอหน้าหนาวปุ๊บเขาก็จะมีน้ำแข็งใช่ไหมคะมีหิมะพวกเนี้ย เกาะตามแหล่งแม่น้ำทำให้นกเนี่ยไม่สามารถมีอาหาร กินได้นั่นเองนะคะก็เลยต้องย้ายถิ่นฐานไปตามที่ต่างๆที่มีอาหารเพียงพอต่อนกนั่นเองนะคะ เรามาดูการติดต่อระหว่างสัตว์สู่สัตว์นะคะก็คือการติดต่อระหว่างสัตว์สู่สัตว์สัตว์ปีกนั่นเองนะคะติดต่อโดยเชื้อไวรัสเนี่ยจะถูกขับถ่ายออกมาทางอุจจาระแล้วก็ติดต่อไปยังสัตว์ตัวอื่น ทางเดินระบบหายใจแล้วก็ทางเดินอาหารนั่นเองนะคะอย่างเช่นอ่าเมื่อสัตว์ปีกเนี่ยได้ หายใจเข้าไปเนี่ยก็จะสามารถทำให้ติดเชื้อนี้ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูระหว่างสัตว์สู่คนนะคะ การติดต่อระหว่างสัตว์สู่คนเนี่ยติดต่อโดยการสัมผัสทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนั่นเองนะคะ โดยการสัมผัสอุจจาระน้ำมูก น้ำตา หรือน้ำลายของสัตว์ที่เป็นโรคนะคะ แต่ยังไม่พบการติดต่อระหว่างคนสู่คนนะคะ ผู้ที่มีความเสี่ยงจะติดโรคไข้หวัดนกนะก็คือผู้ ผู้อะไรคะ ผู้เลี้ยงไก่หรือ สัตว์ปีกนั่นเองนะคะ ผู้ฆ่าแล้วก็ผู้ขนส่งหรือขนย้ายสัตว์ปีกพวกสัตวแพทย์รวมถึงเด็กที่เล่นคุกคีกับสัตว์ปีกนั่นเองนะคะ อ่า ก็อ่านี่จะเป็นภาพผู้ที่ต้องสัมผัสสัตว์ปีกนะคะ ก็จะมีความเสี่ยง ต่อไปการแสดงอาการของโรคนะคะ การแสดงอาการของสัตว์ที่เป็นโรคเริ่มแสดงอาการภายหลังจากได้รับเชื้อเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ นักเรียนประมาณสามวัน จะมีอาการซึม ซูบผอม ไม่กินอาหาร ขนยุ่ง ปริมาณไข่น้อยลง ไอจาม หายใจลำบาก หน้าบวม งอนและเหนียงเนี่ยก็จะมีลักษณะที่บวมมีสีคล้ำนะคะ แล้วก็มีอาการ มีอาการทางประสาทท้องเสีย อาจตายกระทันหันโดยไม่แสดงอันตรายสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปเรามาดูอาการของคนที่เป็นโรคกันดีกว่าค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันหลังจากได้รับเชื้อจะมี อาการทางระบบหายใจค่ะ นั่นก็คือเหนื่อย หอบ หายใจเร็ว แล้วก็มีไข้สูง หนาว จะรู้สึกหนาวสั่น ปวดศีรษะ แล้วก็ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ อ่อนเพลียนะคะ แล้วก็จะมีพวกน้ำมูก ไอจาม เจ็บคอ บางครั้งก็จะมีอาการที่เป็นตาแดง ผู้ที่มีอาการแทรกซ้อนรุนแรงเนี่ยก็จะมีอาการที่ปอดบวม และระบบหายใจเนี่ยล้มเหลวถึงขั้นเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะในเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุด้วยนะคะ ทำไมถึง เสี่ยงมากในเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุคะนักเรียนก็เพราะว่าเด็กเนี่ยภูมิต้านทานยังไม่ อะไรยังคะ ยังไม่ดีเท่ากับคนวัยรุ่นหรือวัยทำงานนั่นเองนะคะ จึงทำให้เสี่ยง มีความเสี่ยงแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยก็คือเหมือนภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยจะเสื่อมแล้วหรือว่าถดถอยลงไปแล้วนั่นเองนะคะ จะจึงทำให้เราเนี่ย เสี่ยงมากกว่าคนปกตินั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูแนวทางป้องกันโรคกันดีกว่าค่ะหนึ่งก็คือปรุงอาหารให้สุกก่อนรับประทานอาหารนะคะ โดยเฉพาะอาหารประเภทเนื้อหรือไข่ของสัตว์ปีกนะคะ อย่างเช่นเป็ดไก่นะคะ แล้วก็สองไม่ควรสัมผัสสัตว์ปีกที่มีอาการป่วยหรือตายนะคะสามใช้มือไม่ใช้มือเปล่านะคะ สัมผัสสัตว์ปีกหากมีความจำเป็นต้อง สัมผัสก็ต้องสวมถุงมือแล้วก็ใช้ผ้าปิดปากและปิดจมูกให้แน่นนะคะล้างมือด้วยสบู่น้ำสะอาดทุกครั้งหรือไม่ก็เจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งด้วยนะคะ สี่สำหรับสัตว์ปีกที่ป่วยตายเนี่ยควรขุดหลุมฝังลึกอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะคะก่อนกลบดินเนี่ยควรใช้คอนกรีตหรือว่าปูนขาวเนี่ยโรยในหลุมนะคะจากนั้นกลบดินให้แน่นทำไมถึงใช้คอนกรีตหรือว่าปูนขาวโรยในหลุมนะคะก็คือคอนกรีตเนี่ยพอเราโรยแล้วมันจะพวกมันจะช่วยในการฆ่าเชื้อโรคนี้ได้นะคะไม่ให้เชื้อโรคมันออกมานั่นเองนะคะห้าหากเคยสัมผัสสัตว์ปีกแล้วก็มีอาการป่วยเช่นมีไข้สูงหนาวสั่นปวดศีรษะหรือว่าเราปวดเมื่อยตามร่างกายแล้วก็รู้สึกเจ็บคอหรือว่าอ่อนเพลียตาแดงเนี่ยควรรีบไปปรึกษาแพทย์ทันทีนะคะนักเรียน ข้อที่หกหากมีสัตว์ปีกตายจำนวนมากผิดปกติเนี่ย เราต้องแจ้งอะไรคะแจ้ง กรมปศุสัตว์นั่นเองนะแจ้งแจ้งปศุสัตว์จังหวัดนะคะหรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดให้ทราบอย่างเช่นเราอยู่จังหวัดสมุทรสมุทรปราการใช่ไหมคะเราก็ควรแจ้งสาธารณสุขของจังหวัดสมุทรปราการให้ทราบแล้วก็มาตรวจสอบโดยด่วนนะคะแล้วก็เจ็ดดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอด้วยการอะไรคะออกกำลังกายแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อสร้างภูมิต้านทานโรคให้แก่ร่างกายนะคะ
ค่ะวันนี้คุณครูก็มีสาระน่ารู้นะคะ เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า มาให้นักเรียนฟังกันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ
โรคติดต่ออันตรายที่ควรรู้ โรคโควิด สิบเก้า หรือ โคโรนาดิส สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ ก็คือโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองที่เราเรียกเรียกกันนะคะ ก็คือมันระบาดในช่วงนี้เลยนะคะ ช่วงที่เรานะคะต้องมาเรียนออนไลน์กันนะคะ เป็นโรคติดต่อที่ร้ายแรงมากๆเลยนะคะ เรานะคะมาทำความรู้จักกับโรคนี้ให้มากขึ้นนะคะ ว่ามันมีที่มาเป็นอย่างไร เรามาทำความรู้จักกับโรคนี้กันเลยค่ะ เกิดจากนะคะไวรัสโคโรนาไวรัสนะคะสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นะคะ เชื่อว่านะคะมีพาหะเป็นค้างคาวนะคะ โดยโรคนี้ก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจอักเสบในคนและติดต่อกันได้ผ่านการสัมผัสจากสารคัดหลั่งของผู้ป่วย อาการจะคล้ายๆกับอาการของไข้หวัดนะคะ มีไข้สูง ไอ จาม มีน้ำมูก เจ็บคอ แน่นหน้าอก เหนื่อยหอบ และหากมีอาการหนักนะคะ จะมีภาวะปอดบวม ปอดอักเสบขั้นรุนแรง แล้วก็เสี่ยงกับการเสียชีวิตได้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าโรคโควิด สิบเก้า นี้นะคะ มีต้นกำเนิดนะคะ ก็คือ อ่า จากการ จากการสำรวจแล้วนะคะ ก็คือ ต้นกำเนิดของมันเนี่ยนะคะ เกิดจากสัตว์นะคะ นำมาแพร่ระบาดนะคะ สู่คนนะคะ จากนั้นก็กลายเป็นว่าจากคนสู่คนนะคะ การแพร่เชื้อนะคะโรคโควิด สิบเก้า นี้นะคะโดยหลักแล้วนะคะจะแพร่จากคนไปสู่คนนะคะทางฝอยละอองจากจมูกหรือปากซึ่งขับออกมาเมื่อผู้ป่วยไอหรือจามเรารับเชื้อได้จากการหายใจเอาฝอยละอองเข้าไปจากผู้ป่วยหรือจากการเอามือนะคะไปจับพื้นผิวที่มีฝอยละอองเหล่านั้นนะคะแล้วมาจับตามใบหน้านั่นเองนะคะ ระยะเวลานับจากการติดเชื้อและการแสดงอาการระยะฟักตัวนะคะมีอาการตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบสี่ วันนะคะ การเพิ่มจำนวนของไวรัสนะคะเกิดขึ้นในระบบทางเดินหายใจส่วนบนและในปอดนะคะการแพร่เชื้อนะคะแสดงอาจเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะหากไม่มีอาการไอหรือจามนะคะก็อาจจะยังไม่ไม่แสดงอาการนะคะ ช่วงนี้นะคะกลุ่มเสี่ยงนะคะจะมีกลุ่มเสี่ยงต่ำกับกลุ่มเสี่ยงสูงค่ะเราพบว่านะคะเด็กและคนหนุ่มสาวนะคะติดเชื้อและแพร่เชื้อได้นะคะแต่จะเด็กนะคะจะมักไม่มีอาการรุนแรงค่ะส่วนผู้กลุ่มเสี่ยงสูงนะคะมีอาการรุนแรงนะคะของโรคนะคะเพิ่มขึ้นตามอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวพวกนี้นะคะจะมีความเสี่ยงสูงมากนะคะเช่นเป็นโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะโรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรังแล้วก็โรคมะเร็งนั่นเองนะคะโรคพวกนี้นะคะจะเป็นโรคที่มีความเสี่ยงสูงมากเลยนะคะ อ่ะช่วงนี้นะคะ เรานะคะต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเองโดยการนะคะฉีดวัคซีนนะคะหรือไปตรวจนะคะว่ามี ไข้หวัดไหมเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่านะคะการไปตรวจคัดกรองนะคะแล้วก็ ทางที่ดีนะคะเราก็ต้องใช้วัคซีนนะคะในการรักษานะคะ
การระบาดของโรคติดต่อในประเทศไทยนะคะ ก็ทำให้ คนไทยของเรานะคะ อ่อนแอแล้วก็ป่วยง่ายค่ะ ซึ่งก็ทำให้เกิดมีผลกระทบต่อประเทศของเรานะคะ ในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นโรคโควิด สิบเก้า นะคะ คุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูก็มีใบงานค่ะ แต่จะทำยังไงเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ไปฟังคำอธิบายพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับใบงานนี้นะคะ ก็เป็นใบงานที่สองของวิชาสุขศึกษานะคะ เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชั้น แล้วก็เลขที่ให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็ทำการอ่านคำชี้แจงค่ะ ในส่วนของหน้าแรกนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเขียนบอกสาเหตุ อาการ แล้วก็การติดต่อของโรคไข้หวัดนกค่ะ ส่วนหน้าที่สอง จะเป็น สาเหตุ อาการ การติดต่อของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เมื่อนักเรียนทำรายงานเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาที่กลุ่มไลน์ส่งงานวิชาพละนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้คุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ